สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง,องส,สุขสุขคนอีกเซนเกา่าเซนเคยเนาะกะ่มือนี่เฮาก่มายูทีบานมกซ่อเมืองเผาดมแขวงพวแก้วเนาะพี่น้องก่าพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าบรรดาน้องๆน,งนงูนูนนพ่นกะเกียมซีเปิดทงเงียนกะเกียมซี่ไปข,ของเงียนแหละกะ็เลยว่าเห็นแต่คลิปแบบนี้ค่อนข้างจะลายเป็นพิเศษเนาะพี่น้องก็คือมือนี่เฮาซี่มามอบทุนการศึกษาให้กับอ่า ครอบครัวที่ว่าเพิ่นมีลูกเจ็ดคนนะพี่น้องเนาะก็คือน้องเบืองน้องบัวแล้วก็น้องบินเนาะอ่าสามคนพี่น้องที่ว่ามีทางผู้ใจบุญเนาะเพิ่นได้ส่งทุนการศึกษาจํานวนหนึ่งมาให้กับาทางสามน้องอะไรเนาะก็คือเป็นของทางป่าพิลมเป็มพงเนาะผู้ใจบุญจากทางฝั่งประเทศไทยจํานวนอยู่สามพนะันบาทเนาะก็ต้องขอขอบพระคใจหลายๆเดี๋ยวเฮา น้ำทืนการศึกษาดังกล่าวน้อไปมอบให้กับน้องๆทั้งสามคนพร้อมกันเนาะพี่น้องโอเคนะพี่น้องกะตอนนี้เราก็มาอยู่กับอ่าน้องทั้งสามคนเนาะก็คือน้องเบืองน้องบัวแล้วก็น้องบินนั่นเสิสบายดีท่านผู้ส้มก่อนนะนบสบายด,ดีท่านผู้ส้มก่อนนะ,ะกำลังเกี่ยมซิเฟเวียเนี่ยไปหนหวย ฮะพอดีเข้ามาแล้วก็เห็นน้องๆเพน่อนกำลังกะเกี่ยมสีออกจากเคือนไปพี่น้องไปโล้ห้วยไปโล้เนี่ยโลปลาโลปลาโลปูมากินผู้ชายอ่ามักไปแต่ละเทือก็ได้บอกได้แล้นเนะอันนี้ก็คือเป็นน้องๆทั้งสามคนที่ว่าทั้งผู้ใจบุญเพื่อนอ่าได้รงทุนการศึกษามาสนับสนุนน้องๆเพิ่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเขามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆคนพร้อมกันเลยนะ้องพี่นอนะ้องเนาะอ่าเขามี <laughs> นะนี่ <laughs> คุณพันรยาเนาะพี่น้องเป็นคนมอบละสามแสนสามสิบพันกรี๊ดจำนวนทั้งหมดสามพันบาทนะครัมาแลกเป็นเงินกรี๊ดกับ<ม>ได้ยูผูละสามแสนสามสิบพันกี๊นะพี่น้องก็คือเอื้อหานไอแบงให้น้องสามคนคนละ พันบาทก็คือไปแตกมากเป็นเงินกีบใสอยูสามเซนสามสิบพันกีบและนี่เป็นส่วนของนอ้องบินเข้าใจไหมเข้าใจอ่าก็คืออ่าคือกันหมด่<ต>อใเท่ากันหมดเลยเนาะสามเซนสามสิบพันกีบเข้าใจที่ห้องบัวนะสามเซนสามสิบพันกีบสุดท้ายก็คือเงินส่วนี่นี่ ที่ทางผู้ใจบุญให้มาเนี่ก็ให้ผงน,น้องซามคนนี่เอาไปสื่อเป็นอุปกรณ์การเฮียนเอาไปสื่อเครื่องข้องที่ใส่จําเป็นในตอนเฮียนนั่งซื้อนะ่ะโมเมนต์ให้ผกน้องหันไปจ่ายฟุมเฟยให้ผกน้องจ่ายแบบประหยัดแล้วก็ไม่ต้องจ่ายไม่ยุ่งไม่ยัดซื้อนั่งซื้อน,นี่กินฟุมเฟยแ์แต่ย่างว่าเอาเงินนี่ฮักซ่าไห้ถ้าวกน้องยังหน่อยก็ให้พ่อให้แม่ไหวก็ได้ ตอนไปโรงเรียนหันต้องการซื้อปุม่มปุ่มมดก็เอาไปซื้อปุม่มบิ๊กมดกดเอาไปซื้อบิ๊กตอนเศร้าครูหันเก็บค่านันค่านี่ค่าทำเนียมค่านันค่านี่ก็เอานี่นค่ะไปจา่ายอะไรบอกใช่อลองแข่งกันเพื่อนผู้ใดสิประหยัดเงินก่อนกันสา่ไหมาน้องอันนี้เป็นสื้อคล้องบินอันนี้คลองเรืออันนี้คล้องบัวเขาจบอกคนละสามผัละสามแสนสามสิบพันหักซาเอาไปใส่ในชิ้นจำเป็นที่สุด ปุ่มมดแล้วก็ไปซื้อปุ่มแม่นตอนนั้นเอ้ยก็อายผ้าลองไปลองเมืองได้สามไอ้น้องลองแข่งกันเพิ่งผู้ใดสิประหยัดเงินเก่งกันกันมีแต่ฮักซาไปซื้ออุปกรณ์การเฮียนแม่นปุ่มผัวหน้องยังไม่มีแต่แม่มีแหละปุ่มยังไม่ทันจะเลื่อนนี่ไปซื้อนต่นี้ไปซื้อปุมซื้อปุมซื้อบิ๊กแล้วก็มือมือมือนี่กะไปจดทะเบียนไปลงทะเบียนก็เอาหนีไปเสียอะไรบอกใชักซามันดีเด้อวันนี้ตั้งใจเฮียนได้บันนี้ได้เงินมา หน่องตัางอกตัางใจเฮียนเฮียนเก่งเส้นได้กระทางผู้ใจบุญคนก็ใจดีดีอกดีใจที่ชงเสริมผองน่องนี่ได้แบบได้ไปอยู่ที่ชุดนั่นแหละมีแค่นี่แหละเดี๋ยวเฮาสิลองให้ทางน้องบัวนี่เนาะลองทดสอบรถเพิ่นเบิ่งว่าตอนนี้นี่ขี้เป็นบ่เป็นส่วนเท่าเบืองเบงนี่คือเป็นแล้วนะแต่ว่านางบัวนี่มื้อนั้นยังบ่ทันเป็นนี่รถเพิ่นก็ับธรรมดาหรือยังอี ช่วงนี้เป็นย่ามฝนเนาะพี่นอ้องกับขอนคางซ <c oughs> ีอันนั้น,นหนนึงเปลือกนหนนึงแล้วกับ <c oughs> ยางตัวนี้เพิ่นก็เอามาประดับประดาเพิ่นว่าเพิ่นไปยังไ,ไปจ่างยุส่วนกล้วยแล้วเอามาอ่าเพิ่นว่าเพิ่นไปจ่างยุส่วนกล้วยแล้วกับ <c oughs> เอาอยางตัวนี้ยุส่วนกล้วยจีนหันมาเพราะฉันเดี๋ยวเราลองบ้างน,นะพี่น้องนะว่าเพิ่นซี่คีเป็นบ่เป็น <c oughs> <c oughs> ลองเบ้าง รุนแล้วกันนะพี่น้องน้ำมือน,นั่นเห็นขี้แล้วโอ้โหแต่ว่าออยักหลอดปันได้มาเบิ้งมือน,นี่พี่น้องโอเคนะพี่น้องมาหอดทางแล้วลองเบิง้งคอยเด้อ พอได้ยู่นะพี่น้องนะแพลวกลับมาบัวแลลวเปิดไก่เติบนะพี่น้องเนาะกะพ่อได้แล้วนะตอนนี้เนาะหน่าจะพ่อขี่ห้องเฮียนเอยหน่าจะพ่อขี่รถไปห้องเฮียนได้แล้วพี่น้องรถทิพย์ ที่ว่าเข้าซื้อให้เพิ่นสองขั้นนี่นะอโอเคเป็นแล้วนะเพี่อนเอานะนี่แต่ว่าเพิ่นยังนั่งอา่านบนท่านยักไถ่เธอเพราะว่ารถมันค่อนข่างจะเป็นรถไงนะเพิ่นนัง่งแบบนั่ง่ถถ่วมดีเนาะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเทียร์พ่อยนะพี่น้องเนาะโอเคเนาะก่าเฮาก็ได้เห็นไปเป็นเทียร์พ่อยนะพี่น้องเนาะวันน้องบัวตอนนี้ก็คือขี่รถนี่ก็พอไขขึ้นแล้วคือที่สามารถขี่รถไปโรงเรียนได้แล้วเนาะได้บปล่าซ้ำนี่ไปหโอรองเรียนบ่<笑><笑>ย,ย,ยังงี้บ่มั่นใจนะพี่น้องเนาะกัน,น่าจะได้แล้วแหละเนาะได้ไปจดสือจดนั่นเลยที่ยัง,อ,ยงอีกอีก,อก,อกจังมึง ยังบู๊เถอกะหน่าจะเป็นประมาณอาทิตย์หน้าเนาะอ่า,อาประมาณวันจันทร์ชิมาเนี่ยกะหน,น้าจะเริ่มแล้วนะพี่น้องนะเพราะว่าตอนนี้กะวันที่เสาร์มื้อน,นี้อา่ากะใกล้ๆแล้วพี่น้องเนาะกะสำหรับผู้ใจบุญที่ว่าเพิ่นสนับสนุนพวกน้องทั้งสามคนยักให้่พกน้องดี่เฮียหนันงซื้อนั่นก็คือเพิ่นเป็นผู้ใจบุญยุ่ทั้งฝั่งประเทศไทยพ่นละเพิ่นซื้อว่าป้าพี่ลมเปรมพง กะมีแต่ให้พวกตัวทั้งสามคนหันต่างอกต่าง,นะง,งใจเนอะต่างอกต่างใจเฮียนเห็น้าใดผู้ใจบุญเพิ่สิดีอกดีใจกะเฮ้ากะเฮ็ดเป็นคนดีของครูอาจารย์เป็นคนดีของพ่อของแม่พ่อช่วยเหลือพ่อแม่ได้อันใดกะช่วยเหลือเพิ่นแล้วกะต่างใจเฮี้ยนให้มันเก่งทันแหละสําคัญก็กสิประมาณนั้นเนาะบ่ดนี้กะอยักให้ทั้งสามคนขอบใจผู้ใจบุญอีกตึ้มเทือนหนึ่ง เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาพร้อมกันเอาพร้อมกันหนึ่งสองสามเอาอ่านนี่ละมือเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะพี่น้องกัดชิประมาณนั่นเนาะอ่าน้าทางผู้ชมกัดตอนที่เขากำลังออกมานอง บัวนะเพิ่นก็นออกไปลบปลาสั่นไปน้ำมูนน้ำคูเพิ่อนหันแหละหลายๆคนมาไปน้ำกันพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องกันถือว่าส้ำเร็จไปเป็นเทียบหอยสำหรับการนั่ทุนการศึกษามามอมไพร์กับน้องๆทั้งสามคนเนาะทั้งน้องเบืองน้องบัวแล้วก็น,น้องบินเนาะสามไอ้น้องพี่น้องซึ่งในครอบครัวของเพื่อนกับมีหลายกว่านั่นแหละแต่ว่า,าคนที่ว่าเขาห้องเฮียนคนที่ว่ากำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ก็คือมีอยู่สามคนเนาะอ่า กา,างผู้ใจบุญเพิ่นกับเบิงเห็นความสําคัญของการศึกษาหแหละเนะาะกะข้าพเจ้าเองกะคิดเช่นเดียวกับทีดังผู้ใจบุญลายๆท่านเพิ่นคิดน,น,นะเนาะว่าถ้าว่าเขาส่งเสริมการศึกษาให้มันกว้างขวางออกไปนะฮ็ดให้เด็กคัดโอกาสทุกคนให้เพิ่นได้อ่ามีโอกาสเข่าเทงการศึกษาได้ให้เพิ่นได้มีความหูให้เพิ่อนอ่าได้รับการศึกษาในสิ่งที่ว่า มันสมควรจะได้หับผ่านครับเจ้าเชื่อว่าเ้าจะสามารถพัฒนาคนพัฒนาเด็กแล้วก็พัฒนาประเทศชาติของเ้าได้ยังย่ง,ย,งยืนนะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องมัตสุภู้ชุกคนนะที่ว่าให้การสนับสนุนตลอดมาเส้นเดียวกันกันกบคลิปนี้เน้องพี่น้องก็คือต้องขอขอบอกขอบใจนำทาง ป้าพิลมเปมพงหลายๆเนาะที่ว่าซอยสนน้ำสนุนมาเป็นจํานวนเงินอยู่สามพันบาทเนาะเป็นเงินกิฟก็คือ 9, 100, 90, เก่าแสนเก่าสิบพันกิฟะพี่น้องเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆคอใหยยุดดีมีแห้งประสบผลสําเร็จในทุกนาทีเวียกงานน,านอนนอนรับกับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นกับคอ้ได้เงินแสนแบนมือกับคอยได้เงินล้านเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี